กิจกรรมเริ่มขึ้นเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี ผู้มีบุญได้ร่วมกันสวดมนต์ บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายและใจให้ใสบริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่า บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรสิริเพ็ญประมูลทรัพย์ และกัลยาณมิตรม่วยลังแซ่ลี่ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรอุเทนมาลีวัฒน์ และกัลยาณมิตรรวินชินวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอุปกรณ์การแพทย์ โดยมีกัลยาณมิตรสว่างจิต กัลยาณมิตร Edward แมคไกว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรนิโคลแบล็ก และกัลยาณมิตรจุฑามาศปันมน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้งสี่คณะ และสาธุชน ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ก่อนที่ทุกท่านจะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ